การบ้านพรีเมียร์ลีกสัปดาห์ที่5หวังว่าจะเป็นสัปดาห์ที่ไม่แย่ของใครหลายคนนะ เดินทางกันมา 5 สัปดาห์แล้ว แต้มใครยังอยู่หลักหน่วยก็เตรียมขึ้นได้แล้ว สวัสดีครับครู week 5ส่งการบ้านครับลิเวอร์พูลครูไม่ต้องตรวจก็ดูหน้ามึงออกละกูเซ็น3แต้มให้มึงเลยได้ไหม นาทีบาปอีกใช่ไหมมึงบอกกูมาเลย ดูก่อนจานไม่บาปแล้วหรือกูได้ตกนรกพอดีเมอร์ซี่ไซด์ดาร์บี้กราเฟนแบก1อิกิติเก้1อีกแล้วเอเวอร์ตันไข่แตกไป1ภาพรวมน่าประทับใจยินดีกับ15แต้มเต็มด้วยนะหงน้อย5สัปดาห์มึงไม่หยุดเลย <laughs> ขอบคุณครับนักเรียนดีเด่นจริงๆครูอันนี้สเปอร์ฝากมาส่งครับสเปอร์ฝากส่งอีกแล้วเฮ้ยมันเป็นอะไรไม่มาเรียนเลยเว้ยฟอร์มก็ไม่แย่อันดับ3ของห้องเนี่ยอ๋อมันบอกว่ามันยังไม่มีเสื้อครับ อ๋อโอเคเข้าใจได้บอกมันรีบมีเถอะกูจะโดนแฟนบอลลอนดอนเหนือสาบอยู่แล้ว เสมอไบรตัน 2-2 เกือบหลับแต่กลับมาได้อย่างน้อยก็แต้มหนึ่งขึ้นมาหัวตารางแต้มเท่าอาร์เซนอลทีนี้น่ากลัวอยู่นะไม่กลัวมึงจี้มึงเหรอหง ห่างกันตั้ง5แต้มจานบ้านจานเรียกจี้เหรอครับห่างกันแค่1วิในสนาม F1 เขายังไม่เรียกจี้เลยแต่5วินี่เขาเรียกขาดลอยเลยนะครับสเปอร์5แต้มก็เหมือน5วิของผมเลย คำพูดคำจาแล้วจ่าฝูงนี่มันพูดอะไรก็เท่เนาะ จานวันเดย์ส่งการบ้านครับรวม2คนเลย ซิตี้อาร์เซนอลเป็นไงกันบ้าง week นี้ ก็ข้างดีครับผมเกือบชนะแต่ก็เสมอครับ ยังไม่ง่ายขนาดนั้น ฮาแลนด์คนดีคนเดิม1ลูกท้ายเกมมาร์ติเนลลี่ลงมายิงอีกแล้ว ถ้าให้ผมมีบุญกับนาทีบาปมึงก็มีบุญกับมาร์ติเนลลี่แล้วแหละทำบุญมาเยอะครับพวกมึงเนี่ยนะสกอร์แบบนี้ไอ้หงก็ยิ้มตายใช่ไหมยังอยากได้กันไหมแชมป์อยากครับอยากก็พยายามกันกว่านี้ไป ออกมาแค่นี้คู่ต่อไปมันกว่าเหรอแต่ละคน เดินมาเร็วๆสิหอยไหนมึงบอกมึงไม่กลัวเพื่อนล้อไงไปทั้งหน้าจะไม่เห็นเหี้ยอะไรอยู่แล้วใครจะเหมือนคู่นี้ <laughs> สวัสดีครับครูส่งการบ้านพร้อมกันครับหายไปนานเลยนะแมนยูที่บ้านให้อภัยแล้วเหรอ ให้แล้วครับตรวจการบ้านเลยครับ เอาไอเชลซีไปยืนหลบๆทำไมงั้นน่ะมาส่งการบ้านสิการบ้านเดียวกันครับ เอา มึงอย่าบอกนะ 2-1นี่มึงเก็บชัยชนะจากแชมป์โลกมาเลยเหรอแมนยู ธรรมดาครับตบแชมป์โลกอย่างงี้ต้องเป็นแชมป์จักรวาลแล้วมั้งผมเหลือ10คนครูมันก็10คนเนี่ยแพ้คือแพ้พ่อของใจดีกับกูเองนี่เมื่อวานดูจากการแก้เกมของพ่อมึงแล้วสมควรแล้วล่ะหอยเอ้ยผมรู้แล้ว พ่อกูเองแหละไม่ใช่ใครเลย <laughs> มึงรู้ไหมทำไมกูถึงไม่ค่อยด่าพ่อกูตอนนี้ใจเย็นหอยเพราะกูด่าไปหมดแล้วกูใช้คำด่าหมดโลกแล้วเนี่ยไม่รู้สรรหาคำไหนมาด่าอีกทะเลาะกับพ่อกูฝันร้ายนี่แหละคืนบาเยิร์นละมาคืนมึงกูไม่ได้ฝันเพราะอะไรรู้ไหมเพราะอะไรอ่ะเพราะกูไม่ได้นอนเลยกูนอนไม่หลับตากูเบิกโพงไม่ต้องคูกอยู่แล้วในหัวกูมีแต่คำด่ามาเลสก้าไม่รู้จะแก้เกมส้นตีนแบบนี้เพื่ออะไรกูก็ยังไม่เข้าใจอยู่ดีกูนั่งวิปัสสนาถอดจิตฝึกมีเหตุผลแล้วลึกได้กี่ชาติแค่ไหนกูยังสงสัยในเหตุผลของมันอยู่ดีไอ้เหี้ยกูหาเหตุผลไม่เจอเอานะยังมีหลายเกมให้พ่อมึงอินดี้มึงจะมาเสียดายอะไรนัดนี้เราจริงๆเพราะมึงไงเพราะกูแพ้มึงที่ฟอร์มโคตรห่วยบรมที่สุดในลีก